สำหรับใครที่เปิดคลิปมาแล้วภาพและตัวอักษรไม่ชัดนะคะ เราต้องปรับความละเอียดก่อนค่ะ วิธีปรับสำหรับคนที่ดูด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือ เลือกมาที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาล่างค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นให้มองว่าเครื่องหมายถูกอยู่ตรงไหน ให้เราลองเปลี่ยนค่ะ เป็นตัวอื่น เป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดู ในที่นี้จะลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะ ส่วนถ้าใครดูด้วยมือถือ เหมือนกันค่ะ คลิกลงไปที่ตรงกลางรูปเลยค่ะ เลือกเสร็จปุ๊บจะเห็นมุมขวาบนมีรูปฟันเฟืองค่ะ เลือกไปที่รูปฟันเฟือง หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพ แล้วก็เลือกที่คำว่าขั้นสูงค่ะ แล้วก็ดูเครื่องหมายถูกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูค่ะ ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะยังไม่ชัดในทันทีค่ะ รออีกสักประมาณ ห้า วินาที เดี๋ยวภาพจะค่อยๆชัดขึ้นค่ะ อ่ะ ตอนนี้ภาพชัดแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ第七课บทที่เจ็ด成语故事แปลว่า นิทานสุภาษิต มาดูสุภาษิตที่หนึ่งกันค่ะ滥竽充数แปลว่า แปลกปลอมเข้ามาอยู่ในกลุ่ม中国古代有一种乐器叫做竽แปลว่า สมัยโบราณของประเทศจีน มีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เรียกว่าหยู吹出来的声音很好听แปลว่า เสียงที่เป่าออกมาไพเราะมาก国王特别爱听แปลว่า กษัตริย์ชอบฟังอย่างยิ่ง国王的乐队有三百个吹竽的人แปลว่า ทีมนักดนตรีของกษัตริย์ มีคนที่เป่าหยูอยู่สามร้อยคน他喜欢听合奏แปลว่า เขาชอบฟังการบรรเลงกลุ่ม总是让这三百人一起吹竽แปลว่า มักจะให้คนสามร้อยคนนี้ เป่าหยูพร้อมกัน优美的音乐让他听得入迷แปลว่า ดนตรีที่มีความงดงามทำให้เขาฟังอย่างหลงไหล一天，一个叫南郭先生的人抱着一个鱼来见国王แปลว่า วันหนึ่ง มีคนที่ชื่อว่าหนานกัวได้อุ้มหยีตัวหนึ่งเข้ามาพบกับกษัตริย์ ช่วยเหนียวซัวแล้วพูดโอ้อวดว่า我也会吹鱼，而且吹得不比他们中的任何一位差แปลว่า ผมก็สามารถเป่าหยีได้นะ อีกทั้ง เป่าได้ไม่แย่ไปกว่าท่านใดท่านหนึ่งในทีมของพวกเขาเลย国王相信了他的话แปลว่ากษัตริย์ได้เชื่อคำพูดของเขาแล้ว就收下了他แปลว่าก็เลยรับเขาเอาไว้แล้ว叫人给他吃的穿的แปลว่า เรียกให้คนเอาของกินเอาเสื้อผ้ามาให้เขา难过先生一点儿也不客气แปลว่าคุณหนานกัวคนเนี้ย ก็ไม่มีความเกรงใจเลยสักนิด专要好的吃专挑好的穿แปลว่าเลือกกิน เฉพาะแต่ ของกินที่ดีๆแล้วก็เลือกใส่เฉพาะแต่เสื้อผ้าที่ดีๆ却把鱼丢在一边แปลว่า แต่กลับเอาหยีทิ้งไว้ที่ข้างๆ原来他根本不会吹鱼แปลว่าเดิมทีแต่ไหนแต่ไรมาเขาเป่าหยีไม่เป็น每到合奏的时候แปลว่า ทุกครั้งตอนถึงเวลาที่ต้องบรรเลงกลุ่ม难过先生就坐在乐队里做出一副吹鱼的样子骗过国王แปลว่า คุณหนานกัวก็จะนั่งที่ในกลุ่มของนักดนตรี แล้วก็แสดงท่าทางการเป่าหยีออกมา แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป่าเขาแค่แสดงท่าทางค่ะ แล้วก็เพียงกัวกัวหวังก็คือหลอกกษัตริย์他就这样一天天的混饭吃แปลว่า เขาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้มีข้าวกินไปวันๆ后来国王死了แปลว่าต่อมากษัตริย์สิ้นพระชนม์แล้ว他的儿子当了国王แปลว่าลูกชายของเขาได้มาเป็นกษัตริย์แล้ว新国王也喜欢听吹鱼แปลว่า กษัตริย์องค์ใหม่ก็ชอบฟังการเป่าหยีเช่นกัน不过跟他父亲不一样的是แปลว่า แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันกับพระบิดาของเขาก็คือ他爱听独奏แปลว่าเขาชอบฟังการบรรเลงเดี่ยว不喜欢听合奏แปลว่าไม่ชอบฟังการบรรเลงกลุ่ม这可吓坏了南郭先生แปลว่าเรื่องนี้ทำให้คุณหนานกัวตกใจมาก他觉得自己再也混不下去了แปลว่าเขารู้สึกว่าตัวเองจะปะปนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว就偷偷的溜走了แปลว่าก็เลยแอบหนีไปแล้วจบไปค่ะสำหรับสุภาษิตที่หนึ่งต่อไปเป็นสุภาษิตที่สองค่ะซื่อ相矛盾แปลว่าขัดแย้งกันเอง从前有个卖矛又卖盾的人แปลว่าสมัยก่อนมีคนที่ขายทั้งหอกแล้วก็ขายทั้งโล่คนหนึ่ง为了吸引顾客高声叫卖แปลว่าเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าเขาได้ส่งเสียงร้องขายสินค้าอย่างเสียงดังลองว่ายังไงเอ่ยมาดูกัน快来看快来瞧快来买我的盾和矛แปลว่ารีบมาดูรีบมามองรีบมาซื้อหอกกับโล่ของฉัน他先举起自己的盾说แปลว่าเขาได้ยกโล่ของตัวเองขึ้นมาก่อนแล้วพูดว่า我的盾特别坚固不管用什么锋利的矛去刺都刺不透แปลว่าโล่ของฉันมีความแข็งแรงเป็นพิเศษไม่ว่าจะใช้หอกที่แหลมคมอะไรก็ตามไปแทงก็ล้วนจะแทงไม่ทะลุ接着他又大声喊快来瞧快来看不锋利不要钱แปลว่าต่อมาหลังจากนั้นเขาก็ยังตะโกนเสียงดังอีกว่ารีบมามองรีบมาดูถ้าไม่คมไม่เอาเงิน一边喊一边又举起自己的矛แปลว่าตะโกนพลางแล้วก็ยกหอกของตัวเองขึ้นมาพลาง大声说แล้วก็พูดเสียงดังว่า你们再看看我的矛，它锋利无比，不管多么坚固的盾，它都刺得透。แปลว่า พวกคุณมาดูหอกของฉันอีกสักหน่อย มันคมจนไม่มีสิ่งใดมาเปรียบได้ ไม่ว่าโล่ที่มีความแข็งแรงขนาดไหน ก็ล้วนจะแทงได้ทะลุ站在旁边的人听了他的话，觉得很可笑。แปลว่า คนที่ยืนอยู่ที่ด้านข้าง เมื่อได้ฟังคำพูดของเขาแล้ว ก็รู้สึกว่าช่างน่าตลกนัก其中一个人站出来问他แปลว่า คนในกลุ่มนั้นคนหนึ่ง ยืนขึ้นมาแล้วถามเขาว่า既然你的盾坚固的什么也刺不透，你的矛又锋利的什么都刺得透，那么用你的矛去刺你的盾，结果会怎么样呢？แปลว่า ในเมื่อโล่ของคุณแข็งแรงจน อะไรก็แทงไม่ทะลุ แล้วก็หอกของคุณก็แหลมคมจนไม่ว่าอะไรก็สามารถแทงทะลุได้ อย่างนั้น ลองใช้หอกของคุณไปแทงโล่ของคุณ ผลจะเป็นยังไงนะ这个卖矛和盾的人被问得说不出话来แปลว่า คนที่ขายหอกกับโล่ท่านนี้ ถูกถามจนพูดอะไรไม่ออกเลย จบไปค่ะสำหรับสุภาษิตที่สอง ต่อไปเป็นหัวข้อ回答课文问题แปลว่า ตอบคำถามจากเนื้อเรื่อง ขอแปลแค่โจทย์อย่างเดียวนะคะ คำตอบหาเองจากในบทสนทนาค่ะ ข้อที่หนึ่ง难过先生为什么能混进乐队里去แปลว่า เพราะอะไรคุณหนานกัวสามารถปะปนอยู่ในทีมนักดนตรีได้ ข้อสอง后来难过先生为什么溜走了แปลว่า ต่อมาเพราะอะไรคุณหนานกัวถึงต้องแอบย่องหนีไป ข้อสาม那个卖矛又卖盾的人是怎么叫卖的แปลว่า คนที่ขายหอกกับโล่คนนั้น เขามีการส่งเสียงร้องขายสินค้าว่าอย่างไร ข้อสี่别人问了他一个什么问题แปลว่า มีคนถามเขาคำถามหนึ่งคำถามนั้นคืออะไร ข้อห้า这两个成语分别要说明什么แปลว่า สุภาษิตสองสุภาษิตนี้ เขาต้องการอธิบายเรื่องอะไร ต่อไปค่ะเป็นส่วนของคำศัพท์เซิงสือแปลว่าศัพท์ใหม่คำที่หนึ่งเฉิงหยู่แปลว่าสุภาษิตล่าหยูชงสุแปลว่าปะปนแทรกเข้าไปอยู่ในกลุ่ม หยูก็คือเป็นเครื่องดนตรีสมัยโบราณของจีนประเภทหนึ่งค่ะ เย่ซี่แปลว่าเครื่องดนตรีช่วยแปลว่าเป่ากัวหวังแปลว่ากษัตริย์เย่ตุยแปลว่าทีมนักดนตรีหรือกลุ่มนักดนตรีค่ะ เหอเจ้าแปลว่าบรรเลงกลุ่มอี้สีแปลว่าพร้อมกัน รู่หมีแปลว่าหลงไหลช่วยเหนียวแปลว่าพูดโอ้อวดหรือแปลว่าขี้โม้ค่ะ เร่นเหอแปลว่าใดๆชาแปลว่าแย่ จวนแปลว่าเท่านั้น ติวแปลว่าทิ้ง เกินเปิ่นแปลว่าเดิมที ฟู่เป็นลักษณะนามของการแสดงออกทางใบหน้าค่ะ หุ่นแปลว่าปะปนสื่อแปลว่าเสียชีวิตเอ๋อจื่อแปลว่าลูกชายตู่โจ้แปลว่าบรรเลงเดียว ช่าแปลว่าตกใจ ลิ้วแปลว่าแอบหนีไป จื้อเชียงเหมาตุ้นเป็นสุภาษิตค่ะแปลว่าขัดแย้งในตัวเอง เหมาแปลว่าห่อ ตุ้นแปลว่าโล่เหมาตุ้นแปลว่าความขัดแย้งค่ะ ฉงเฉียนแปลว่าสมัยก่อนซีหยินแปลว่าดึงดูดกู้เคอแปลว่าลูกค้าเจียวไม่แปลว่าส่งเสียงร้องขายสินค้าเฉียวแปลว่ามองจีแปลว่ายกขึ้น เจียนกู้แปลว่าแข็งแรง เฟิงลี่แปลว่าแหลมคม ซื่อแปลว่าแทงโทแปลว่าทะลุ หานแปลว่าตะโกน หูปีแปลว่าไม่มีอะไรมาเปรียบได้ ผู้กวนแปลว่าไม่ว่าจะ ฉีจงแปลว่าหนึ่งในนั้น จี้หรานแปลว่าในเมื่อ แล้วก็สุดท้ายค่ะจวนหมิงคำนามเฉพาะมีอยู่คำหนึ่งค่ะคือหนานกัวเซียนเซิงแปลว่าคุณหนานกัวมิสเตอร์หนานกัวค่ะ